เจ็ดสิงหาคมนี้ครับศาลรัฐธรรมนูญก็จะมีการวินิจฉัยนะฮะคดียุบพรรคก้าวไกลจากเอาพูดกันตรงๆฮะก็คือหาเสียงแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะครับผมซึ่งจริงๆวันนี้เนี่ยช่วงเย็นๆเนี่ยที่เราจัดรายการกันอยู่เนี่ยนะฮะพี่เป๊กฮะคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับผมหัวหน้าพรรคก้าวไกลแล้วก็คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะฮะประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก็แถลงข่าวเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมฮะก็คือเนื่องมาจากทำไมต้องแถลงข่าววันนี้รู้ไหมฮะคือ
ค่ะ ค่ะ
พรรคก้าวไกลเนี่ยเขาขอศาลรัฐธรรมนูญว่าฉันอยากจะขอแถลงปิดคดีคือพูดง่ายๆว่าฉันอยากจะขออธิบายเหตุผลความในใจว่าทำไมต่างๆแต่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องเอกสารที่ส่งมาเพียงพอแล้วรอวันที่เจ็ดเลยเดี๋ยวเราจะอ่านคำตัดสินให้ฟังเลย
ค่ะ
วันนี้พรรคก้าวไกลเขาก็เลยขอฮะที่จะอ่านให้ฟังฮะคุณผู้ชมฮะซึ่งจริงๆแล้วก็อ่านไปหกข้อหลักๆฮะแต่สรุปเอาง่ายๆเลยฮะคุณผู้ชมฮะก็คือว่าคุณชัยธวัฒน์บอกว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยเรื่องของพรรคก้าวไกลให้ถูกยุบอ่ะมันไม่อยู่ในอำนาจของศาลและกกตเนี่ยยื่นยุบพรรคก้าวไกลไม่ชอบด้วยกฎหมายเอาแบบภาษาง่ายๆแบบนี้เลยละกันนะครับผมแล้วก็รวมทั้งตอนนี้ฮะคุณไอติมนี่พริศวัชรศิลป์นะฮะโฆษกพรรคก้าวไกลก็บอกฮะบอกว่าคือวันนี้สิ่งที่จะแถลงเนี่ยนอกเหนือจากที่ผมสรุปสั้นๆให้คุณผู้ชมฟังแล้วเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของแนวทางการต่อสู้ที่ผ่านมาอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็บอกว่าตอนนี้หลายคนบอกว่า
ค่ะ
เอาพูดตามตรงยุบยุบแน่ๆไม่ปองเลยอีกคนนึงบอกไม่ยุบคุณไอติมก็เลยบอกว่าตอนนี้พรรคสนใจสองเรื่องคือหนึ่งเอาล่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
<laughs> ไม่พองเลยเหรอ <laughs> อ่า ค่ะ
ที่เหลือๆกันอยู่เนี่ยสสหรือสมาชิกพรรคก็เดินหน้าทำงานกันต่อผลักดันกฎหมายเรื่องของการใช้กรรมาธิการต่างๆแล้วก็ใช้กระทู้ตรวจสอบรัฐบาลแล้วก็เดินหน้าทำงานท้องถิ่นก็คือเพราะว่าช่วงนี้มันจะมีการเลือกพวกนายกอบจนะฮะก็อย่างเช่นตอนนี้ก็มีอบจราชบุรีที่พรรคก้าวไกลก็หรือว่าเขาไม่ให้เรียกพรรคก้าวไกลการเลือกตั้งท้องถิ่นเขาให้เรียกว่าเป็นให้การสนับสนุนหรือว่าคณะก้าวหน้าอาจใช้แบบนี้ละกัน
ค่ะ อ่า
นะครับแต่ทีนี้มาทางพี่เป๊กบ้างเพราะว่าเห็นเขาบอกแบบนี้ฮะเขาบอกว่าเห็นว่าตอนนี้พรรคก้าวไกลฮะก็
ค่ะ
จดจดจ้องจ้อง
ค่ะ
เราจะไปอยู่พรรคไหนดีถ้าเกิดพรรคถูกยุบ
เอา กระแสเขาออกมาแล้วบอกเตรียมการเอาไว้แล้ว
เออ
วางแผนล่วงหน้ามาแล้วถึงยุบเราก็มีที่อยู่นี่เขาว่าอย่างนั้นนะคะบอกว่าเขาจะย้ายไปอยู่พรรคการเมืองใหม่นี่ซึ่งแกนนำนะเตรียมการเจรจาไว้ล่วงหน้าแล้วนั่นคือพรรคถิ่นกาขาวชาวศิวิไลนะคะ
อุ้ย นี่ อืม อืม
จากนั้นค่อยหารือกันอีกครั้งว่าเอ๊ะจะใช้ชื่อนี้หรือจะใช้ชื่อเดิมแต่ว่าชื่อนี้มันก็ยาวเหมือนกันนะ
อ๋อ ถิ่นกาขาวชาวิไลนะฮะ
อ่าถิ่นกาขาวชาววิไลนี่ฉันเติมศิวิไลไว้เขาด้วย
ศรีวิไลไปด้วยนะฮะ
ไม่น่าเราถึงได้ยาว
เออแล้วใครจะเป็นหัวหน้าพรรค
นะคะ ก็เขาบอกว่าให้เป็นคุณนี้ค่ะคุณสิริกัญญาตันสกุลค่ะสสบัญชีรายชื่อแล้วก็รองหัวหน้าพรรคก้าวไกลค่ะส่วนกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่นะคะก็ให้เป็นสี่สิบสี่สสเก่าเป็นหลักค่ะ
อ๋อ ครับ อืมนะครับ
นะคะคุณสิริกัญญาเขาบอกว่าแหมอย่าเพิ่งร้อนใจไป
อืม
มีความหวังอยู่นะว่าน่าจะรอดนะสำหรับก้าวไกลนะคะ
อ่าไม่ถูกยุบเขาพูดกันง่ายๆนะครับ
ใช่นะคะก็ล่าสุดค่ะคุณใหม่สิริกัญญาพูดถึงกระแสข่าวว่าตนได้รับหน้าที่พรรคหัวหน้าตนได้รับหน้าที่หัวหน้าพรรคใหม่นะคะรายชื่อที่ผ่านมาอาจจะมีความไม่แน่นอนแต่พรรคก็มีความเตรียมพร้อมค่ะหากวันนี้ใครได้ถามสมาชิกพรรคหรือว่าสสคนไหนว่ามีความพร้อมหรือไม่
อืม อืม
ก็จะแสดงความพร้อมแต่หากต้องรับบทบาทหน้าที่ใหม่ต่างๆก็โอเคนะคะคุณใหม่ยังพูดถึงว่ากระแสข่าวของพรรคก้าวไกลเนี่ยเตรียมพรรคสำรองหากโดนยุบค่ะโดยมีการพูดคุยแล้วก็เจรจาไว้แล้วเขาว่าอย่างนี้
อืม อืม คือเพราะว่าต้องเรียนท่านผู้ชมฮะว่าจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่พรรคก้าวไกลโดนถ้าย้อนไปสมัยพรรคอนาคตใหม่ก็เคยโดนมาแล้วดังนั้นก็คือเรียกว่าไม่ใช่เรื่องที่น่าตกอกตกใจไป
ค่ะ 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 แต่เขาบอกเตรียมไว้แล้วแต่เขาคิดว่าแหมวันที่เจ็ดสิงหาก็ยังมีความหวังอยู่นะ
อ่าก็ต้องมีความหวังนะฮะแต่ทีนี้ครับก็มีอ่ะคอการเมืองอย่างเช่นท่านนี้คุณเทพไทยเสนพงษ์ฮะอดีตสสนครศรีธรรมราชของพรรคประชาธิปัตย์ก็บอกว่าไม่ค่อยเชื่อเรื่องพรรคก้าวไกลจะไปเทคโอเวอร์พรรคอื่นเพราะว่าการย้ายไปกลางคันอ่ะมันยากในการสร้างแบรนด์พรรคใหม่
ค่ะ ค่ะ อืม
น่าจะเลือกเทคโอเวอร์หรือไปเอาพรรคอื่นที่มีอุดมการณ์เหมือนกันเหมือนเหมือนพรรคเป็นธรรมไหมหรือว่าตั้งพรรคใหม่แต่ว่าอาจต้องเรียนคุณผู้ชมกับพี่เป๊กว่าคือ
ค่ะ
จะตั้งพรรคใหม่บางทีมันยากแล้วกฎหมายมันเขียนไว้บอกว่าสมมุติว่าถ้าพรรคถูกยุบ
ค่ะ
คุณต้องหาพรรคใหม่ในหกสิบวัน
อ๋อ
สองเดือนน่ะพูดง่ายๆมันจะหาพรรคทันหรอดังนั้นไปสู้เทคโอเวอร์พรรคที่มีอยู่แล้วสวมสมาชิกเข้าไปได้เลย
สมมุติว่าโดนยุบค่ะต่วยแล้วก็เราจะตั้งพรรคใหม่ได้ไหม
ครับ ก็ได้พี่เป๊กแต่ว่ามันกว่าจะตั้งพรรคกว่าจะขอยื่นจดกับกกตกว่าจะประชุมพรรค
ก็จะไม่ทันหกสิบวัน
มันอาจจะไม่ทันหกสิบวันหรือเปล่า
อ่าแต่ถ้าเทคโอเวอร์เลย
เทคโอเวอร์มีพรรคอยู่แล้วสวมชื่อเข้าไปเพราะที่ผ่านมาพรรคอนาคตเอ่อพรรคก้าวไกลที่เราเห็นทุกวันนี้ก็มาจากการเทคโอเวอร์มาก่อนแล้ว
ทีนี้ถ้าเทคโอเวอร์แล้วก็ไม่สามารถใช้ชื่อพรรคเดิมได้ต้องเปลี่ยน
มัน ก็มันก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วครับเพราะว่าพรรคที่ถูกยุบไปแล้วอย่างเช่นไทยรักไทยไทยรักษาชาติชาติไทยใช้ไม่ได้แล้วคุณต้องใช้ชื่อพรรคใหม่ก็แล้วแต่ว่าจะเป็น
อ่า ก้าวหน้า
คณะก้าวหน้ามีอยู่แล้วไม่ได้พี่เป๊ก
เอามีอยู่แล้ว
เออแต่ว่าจะเป็นชื่ออะไร
เก้า
หรืออนาคตอนาคตก้าวหรืออะไรต่างๆอีกไหม
เก้า เออ ใช่เก้าเก้า
เออ เออแต่ทีนี้หลายคนอาจจะบอกว่าเอาเออก็แล้วแต่แต่ทีนี้ก็มีหลายคนบอกอันนี้ด้วยความเคารพบางคนบอกว่าไม่เห็นคราวที่แล้วเหรอยุบพรรคแล้วเป็นไงอ่ะพอเลือกตั้งครั้งต่อมาเขาได้เพิ่มเลยนะ
อ่ะ <laughs> ได้ ค่ะ อ่า
อ่าแต่บางคนก็บอกว่าการเมืองมันเปลี่ยนไปแล้วคนอาจจะไม่นิยมพรรคก้าวไกลแบบเก่าแล้วหรือเปล่า
เดี๋ยวนะ คำว่านิยมคือเขายังไม่ได้ลองทำงานเลยนะเอาจริงๆในฐานะรัฐบาลถูกไหม
อ่ะยังไม่ได้เป็นรัฐบาล
ก็คนก็ยังไม่เห็น
เออ
จริงๆแล้วควรให้เขาทำงานแล้วก็จะได้เห็นไปเลยไหมว่าจริงๆแล้วเขาทำได้หรือไม่ได้
อ่าอันนี้เราพูดแบบมุมมุมแบบ
ลอยๆนะ
ลอยๆนะคุณผู้ชมฮะเพราะเดี๋ยวบางคนบอกว่าฉันยังคิดถึงลุงตู่ฉันอยากให้ลุงตู่ก็ก็แล้วแต่มุมของคุณผู้ชมถ้าวันใดมีการเลือกตั้งซึ่งก็ไม่รู้ว่าช้าหรือเร็วเพราะพี่เป๊กมันไม่ใช่แค่เจ็ดไหนจะวันที่สิบสี่อีกล่ะ
ลอยๆ มา ค่ะ
เรายังไม่รู้ว่าการเมืองอาจจะ พลิกโผพลิกผัน
ใช่ก็ต้องรอดูเกรงกันไป
เกรงกันไปนะฮะ
ค่ะ ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง